เอ๊ะ กด like กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
1 2 3สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile นะครับของเจ้านี่เลยนะครับผมทาจิคาเซนะครับผมสาย Anchor Blader เนาะที่ทุกคนเนี่ยขอกันมาบ่อยมากนะครับ ซึ่งพี่โอ๊ตก็เพิ่งมีเวลาทำให้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปดู deck กันเลยนะครับ ซึ่ง deck นี้นะครับได้ คิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเอาไว้สู้กับเจ้า Majesty Lord อย่างไรด้วยนะครับผม trigger นะครับก็จะเป็น front 4ครับ draw 8และ heal 4นั่นเองนะครับผมก็ เป็น trigger ที่พี่มองว่าดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ซึ่ง deck ทาจิคาเซเนี่ยเราจะไม่ใส่คีนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ front เพื่อเอาพลังแถวหน้าไปตีให้มันตก trig ไม่อยู่นั่นเองนะครับผมส่วน draw 8เนี่ยต้องใส่นะครับ เพราะว่า เราจะต้องจั่วหาตัวเล่นแล้วก็ตัวตีแล้วก็รวมถึงเกรด3อย่าง Anchor Blader ด้วยนั่นเองนะครับผม ต่อไปเกรด1ครับเกรด1เนี่ยพี่โอจะใส่คนนี้ไว้ใบหนึ่งนะครับผมอย่างไกเดอร์แองกูเทล่านะครับผม ตัวนี้เป็น promo ซึ่งมันหาไม่ยากสำหรับใครมีก็ลองใส่ดูได้ แต่ว่าที่พี่โอย้ำก่อนว่าตัวนี้พี่โอใส่ไว้เพราะว่าพี่โอไม่รู้ว่าจะใส่อะไร ก็เลยใส่ไว้นะครับ ซึ่งตัวมันสามารถนำมาตีได้แล้วก็ boost หลัง van ได้ด้วยนะครับ โดย skill ครับมีความสามารถคือ continue ช่อง rear guard แทนตัวเอง ถ้า เห็นตัวไหนก็ได้มี3 gauge ตัวบวก10,000นะครับผมมันจะเป็นมันจะ7,000นะมันจะตี17,000นะครับผม ต่อไปครับเป็นตัวของ Sonic Noa ใส่4ใบนะครับ ตัวนี้มาครับใส่4นะครับผมก็คือตัวเก่าอย่าง Sonic Noa เนี่ยเป็นตัวไว้ปั๊ม gauge ให้กับ sweeper นั่นเองนะครับผม ต่อไปตัวใหม่อย่างรอบาริโอ4ใบครับรอบาริโอตัวนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ว่าตัวมันเนี่ย ใช้ในการเพิ่มพลังให้กับ rear guard ที่มีเกรดอาวุธเยอะๆอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะให้เกรดใบละ5,000เลยเนาะ ต่อไป ก็จะเป็นตัวของซันเดโรโฟนะครับ4ใบ แล้วนี้คนเกิดคำถามนะว่าพี่ไม่ใส่ promo หรอพี่ไม่ใส่ promo หรออ๋อ promo เกรดหนึ่งตัวนั้นพี่ไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ใส่เพราะฉะนั้น deck list นี้ ทุกคนสามารถหาจัดตามได้ โดยการซื้อของที่มีอยู่โดยที่ไม่ใช่ promo ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งใบนี้จริงๆอ่ะถ้าเราไม่อยากใส่ไปใส่ตัวอื่นก็ได้ แต่พี่ก็ใส่ตัวนี้เพราะว่าไม่รู้ใส่อะไรแล้วนั่นเองนะครับผม เกรดหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะอ๋อไอที่มันเหลือเนี่ยพี่ว่าใส่เกรดหนึ่งเพราะว่า deck มันจำเป็นต้อง ride เนาะเพราะฉะนั้นเกรดหนึ่งก็ใส่มาเพิ่มในการเพิ่มอัตรา ride ได้ก็ดีนะครับผม ต่อไปเกรดสองครับพี่ก็ใส่เมกาเล็กไว้2ใบนะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่อยากใส่เมกาเล็ก3ใบก็เอาเจ้านี้ออกไปใส่เมกาเล็กก็ได้ แต่พี่ว่าใส่ไว้เพราะว่าการหลุด ride นะครับเบื่อ ride เกรดหนึ่งไม่ติดนะ ใส่ไป2ใบ ต่อไปครับเป็นตัวของเทอร์โบสมิลดอนตัวนี้ก็4ใบนะครับผมและตัวที่ขาดไม่ได้อย่างเจ้าสวีเปอร์อะโคกันโตหรือสวีเปอร์อะโคกัน4ใบนะครับเป็นตัวตีของ deck นี้นะครับและตัวรองที่เป็นตัวตีตัวรองนะครับอย่างบอมแรปเตอร์หรือบอมแรปทอลที่การไทยเขียนไว้นะครับ4ใบเกรด2เราจะใส่เยอะมากนะสำหรับ deck นี้เนาะจริงๆสามารถใส่ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า deck มันต้องใช้เกรด2ในการช่วยกันตีเนาะเกรด2เป็นตัวตีนะครับผมก็จะใส่ไว้เท่านี้เลยนะครับผม ต่อไปไปที่เกรด3ครับเกรด3เนี่ยก็ เราจัดใน Angle Blader เนาะหรือ Angry Bird เนี่ยที่เขาเรียกกันเนาะก็ต้องใส่ตัวนี้4ใบนั่นเองอย่าง Angle Blader แล้วก็หรือ Angry Bird นั่นแหละ4ใบนะครับผมโดยตัวนี้เป็นตัวหลักของ deck เราเนาะ แต่ว่า พี่ว่าใส่ตัวรองด้วยนะครับอย่าง Optical Kerato นะครับผมตัวนี้นะครับจะมี skill เดียวกันกับเจ้า Turbo Smilodon นะครับคือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก็คือ เมื่อตีหรือเมื่อลงสนาม เราต้องตี vanguard เท่านั้นนะเมื่อตี vanguard หรือเมื่อลงสนามปักเกรดหนึ่งใบให้ rear guard หนึ่งใบได้ถามว่าพี่ครับทำไมใส่เกรด3อย่างนี้แล้วถ้าหลุดมาทำไงล่ะครับหลุดมาก็ไม่เป็นไรครับหลุดมาเป็นตัวนี้ก็ยังสามารถโจมตีได้อยู่นั่นเองนะครับผมก็ปั๊มพลังให้ Sweeper ให้มันแรงแล้วก็ตีไปแล้วครับแค่นั้นเลย นะครับแต่ถ้าขึ้นนั้นก็ไปเดินได้ก็ดีตัวนี้ก็เป็นตัวรองที่ดีมากนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของกิฟเนาะกิฟเนี่ยจริงๆก็อย่างที่รู้กันเนาะพี่โอจะใส่ Accel 2ไว้4ใบนะครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ไปแค่4ใบทั้งที่เกรด3มี6ตัวอ๋อจริงๆแล้วเล่นจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเล่นจริงๆคือแป๊บเดียวเขาก็ตายแล้วไม่เขากับเราเนี่ยครับตายแน่นอนนะครับผม ก็จะใส่ไว้แค่4ใบจริงๆก็เหลือเฟือแล้วแต่ถ้าใครอยากใส่เกินก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็คิวใบหนึ่งแค่นั้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาอยู่ที่วิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผมต่อไปมาอยู่ที่วิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ deck นี้นะครับจะเป็น deck ที่เล่นได้หลายรูปแบบมากแต่ว่าที่เป็นจุดเด่นของ deck นี้มากที่สุดคือความเร็วแล้วก็ความแรงของ deck ของมันในช่วง ride เกรด3 ride แรกนะครับผม ในช่วงเกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่งเนี่ยสมมติว่าเรา ride เป็นใครสักคนหนึ่ง ride ปุ๊บ ถ้าเราเริ่มก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมพอเริ่มหลังนะครับ เราจะต้องเจ็บ damage ก่อนเพราะว่าเขาตีเนาะอาจจะเจ็บ damage ไป1 damage ทีนี้พอเข้าช่วงเกรด2ครับ ที่พี่โอใส่เมกาเล็กไว้เพื่อเอามา ride นั่นเองนะครับผมและถ้าเรามี Sweeper เราจะลง Sweeper อย่างนี้นะครับแล้วก็ ลงเทอร์โบนะครับ และให้เทอร์โบแปะเกรดหนึ่งใบให้กับ Sweeper ชึบ จากนั้น เจ้านี่เลยครับโซนิกโนวาที่เราบอกว่ามันเก่งมากก็คือมาต่อหลัง Sweeper อย่างนี้นะครับผม และนะครับและถ้าสามารถหาตัว boost หลัง van ได้จะดีมากแต่จริงๆบอร์ดแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่ดีแล้วนะครับผม ก็เอาข้างนี้ตีก่อนเมื่อตี vanguard ครับแปะเกรดได้หนึ่งใบแล้วก็แปะเกรดให้กับ Sweeper เนาะ ปึ๊บ แล้วก็ตีปกตินะครับผมแล้วก็เอา van ตี van ตีใช้ skill หรือเปล่าก็แล้วแต่ดูมือก่อน ถ้ามือมันโอเคแล้ว ก็ไม่ต้องกินก็ได้เก็บตัวนี้ไว้ให้เอาไว้ตี turn หน้า แต่ถ้ารู้สึกว่าต้องการมือประกาศหน่อยก็กินแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับผม และให้ แล้วก็ได้เช็คแล้วก็เอาข้างนี้ตี ทีนี้ใช้ skill ของตัวนี้เมื่อตี van ได้ once per turn ก็คือแปะ gauge ได้หนึ่งใบ ซึ่งจริงๆแล้วเทคนี้ไม่ถือว่าเป็นเทคบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะแปะก็ไม่แปะก็ได้นะรวมถึงโซนิโนอาด้วยก็คือเป็นเทคมาบูนนะครับแปะ gauge ให้ตัวหน้าได้หนึ่งตัว ก็แปะไป ทีนี้ sweeper จะมีทั้งหมด4 gauge sweeper มันจะบวก5,000ต่อ gauge ที่มี และถ้ามี3 gauge มันจะไม่ถูกเลือกด้วยความสามารถนะครับผม แปลว่าตอนนี้มันยืนอยู่29,000บวก8,000เป็น37,000นะครับ การกินแล้วจั่วได้ ซึ่งมันส่วนใหญ่มันจะฮิตเพราะว่ามันจะตีอยู่ที่37,000ใน wave นี้เลยนะครับผม ทีนี้พอเข้าช่วงเกรด3ครับ เกรด3เนี่ยเขาอาจจะตี van เราหรืออาจจะไม่ตีเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเขาไม่ตีเลยล่ะ เอาอาจจะกัก dam เรานะครับผม เราก็ ride เป็น Anchor Blader เนาะ ชึบแล้วเราก็มี Accel 2แปะไว้ข้างบนอ่ะก็ไม่เห็น ขออนุญาตรวบ เกรดไว้ตรงนี้นะครับ แปะ Accel 2เสร็จปุ๊บ ทีนี้บอร์ดที่เราควรจะมีอย่างเจ้าตัวนี้เลยที่พี่โอ๊ตบอกว่ามันดีนะครับ หรือถ้าเรามีตัวนี้ หรือ Bomb Raptor หรือ Sweeper ในมือเพิ่มอีกใบหนึ่ง แล้วหรือว่ามีรอบาริโอในมือนะครับ มันก็จะประมาณว่าเป็นเทคที่ช่วยในการปั๊ม gauge นั่นเอง หรือว่าเพิ่มพลังได้นั่นเองนะครับ พวกการที่เป็นจำพวกนี้เนี่ย เราจะใช้ใน turn นี้ทั้งหมดแทบจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเรามี Sweeper กับโซนิกโนอาในมือ อย่างนี้ แล้วเรามีมืออย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่ามือดีมากเลยนะครับผม รวมถึงเจ้าเทอร์โบซเมรอนด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ Accel 2เนาะในการมือเราจะค่อนข้างหนานิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะลง Sweeper เราก็ ลงโซนิกโนอา แล้วก็ใช้เทอร์โบสเมรอนเนี่ยแหละครับ ลงแล้วก็แปะ gauge ให้กับ Sweeper นะครับผม หรือไม่ก็อาจจะลงเทอร์โบไว้ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะลง Bomb ไปด้วยนะครับ แล้วก็กด text van ยัดตัวนี้ให้กับ Bomb นะครับ แล้วยิง แต่ยังไม่ต้องกด Bomb นะ Bomb บอกว่าเมื่อเห็นฝ่ายโดยไทยอากาศในของตัวเองมันจะบวก5,000เอา gauge หนึ่งใบไปแปะแล้วบวก5,000ต่อ gauge ที่มี เราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้เสร็จลงตัวนี้ปุ๊บเราก็แปะ gauge นะครับ ให้ Bomb แล้วกด skill van ยัดให้ Bomb อีกทีหนึ่ง แล้วกด text Bomb นะครับ ได้หนึ่ง ชึบมันก็จะเป็น20,000แล้ว ทีนี้พอเป็น20,000ปุ๊บ นี่เลยครับรอบาริโอ เราก็จะ soul blast นะครับ แล้วก็อาจจะแปะ gauge ให้ Sweeper ข้างนี้ก็ได้ หรือให้ Bomb อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับสมมติว่าให้ Sweeper แล้วกันกระจายพลังนะครับ ก็จะบวกอีก10,000นะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเราจะให้ Sweeper แต่แรกเราควรจะเอา gauge ที่ให้จาก Bomb ใบหนึ่งเอาไปไว้ตรงนี้แล้วให้ Bomb บวกแค่15,000ก็พอนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือเพื่อกระจายพลังให้มัน เฉลี่ยเฉลี่ยกันนะ เพื่อให้มันจะมี damage ที่คงที่ที่สุดนะครับผม ทีนี้เวลาตีนะครับ deck นี้จะตีแบบนี้ ก็จะเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้หรือจะเอาห้อง Accel ตีก่อนก็ได้สมมติว่าเรา Accel ตีก่อน Accel เนี่ยมันบวกไป 20,000 เนาะมันก็เป็น 29,000 บวก 5,000 34,000นะครับผมอันนี้เป็น 17,000ทีนี้ text ของตัวนี้เมื่อตี8 gauge จากนั้น text ตัว boost เมื่อ boost 8 gauge มันก็จะเป็น 37,000 บวกอีก 10,000 เป็น 47,000นะครับข้างนี้ก็ทำเหมือนกันครับก็ boost 8 gauge ตี8 gauge นะครับก็จะเป็นบวกไป 30,000 พอบวกไป 30,000เนี่ยมันก็จะตีอยู่ที่ 17,000 บวก 30,000 เป็น 47,000นะครับแล้วทีนี้เราก็เอา van ตี อ่ะทุกคนอาจจะถามงงว่าทำไมหลัง van ถึงไม่ยอม black gauge ให้ sweeper ไปหลังจะได้พลังเพราะว่าเราจะเอามา boost เพื่อที่ให้มันพลังของมันอ่ะเกิน 25,000 นั่นเองแล้วใช้ counter blast นะครับแล้วก็ลุกทุกตัวที่มี3 gauge ขึ้นไปอันนี้นอนอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วแถวหน้าบวก 5,000 มันจะตีอยู่ที่ 25,000 ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเอาตัวหลังเนี่ยออกไปมันจะตีอยู่แค่ 17,000 แล้วมันกัดง่ายนะครับเราก็จะ boost ไปด้วยเพื่อให้มันเพิ่มโอกาสในการตีเข้ามากขึ้น ทีนี้อันนี้จะ20,000อันนี้ 34,000 เป็น 39,000 ตัวนี้จะมีอยู่ที่4 gauge แต่ตัวนี้บวก 10,000 ให้แล้วจะเป็นบวกไป 30,000 บวก 5,000 44,000 ตัวนี้มีอยู่6 gauge เป็น 39,000 บวก 5,000 44,000 เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็น deck ที่ถ้าเราเริ่มก่อนอย่าลืมว่าอีกฝ่ายเป็นเกรด2เรายิงเกรด3แล้วเราทำได้ขนาดนี้อีกฝ่ายคือต้องตายอย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ในครั้งนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็น deck profile ของ deck อะไรโปรดติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย